บ้านสไตล์โมเดิร์นเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่จ้าให้คน ยังไม่เก็บนะคะ ยังไม่เก็บอุปกรณ์นะคะ เพิ่งทาสีเสร็จนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อืม เสร็จแล้วนะคะ บ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ทุกคนทาสีเสร็จเรียบร้อยจ้ะ สีเขียวอ่อนนะคะ เจ้าของบ้านกำลังเข้าไปนะคะ ทุกคนหลังคาสีฟ้านะคะ ให้ดูบริเวณรอบข้างนะคะ รอบข้าง รอบข้าง ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ มุมสวยๆนะคะ นี่ห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ ทุกคน
อืมโอ้ โบจ้าโบจ้าก็เลยบอก
นี่
อีกูบ่รู้โอ้ย
ครัว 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 อันนี้เป็นครัวด้วยค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคน ครัวยังไม่เสร็จค่ะ เนี่ยเนี่ย อันนี้บริเวณข้างในค่ะ ตรงนี้ว่าจะติดทีวีนะคะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นไฟค่ะ ลองซูมให้ดูนะคะ ไฟ สวยงาม อันนี้ ห้อง ริมริมค่ะ อันนี้ห้องที่สอง ห้องที่สอง อันนี้บานบานประตู นี่ ห้องที่สอง ห้องที่สองก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ทาสีไปแล้ว ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะ ห้องที่สอง นี่ห้องแรกๆค่ะ ตรงเปิดประตูนะคะ นี่ก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ทุกคน เลี้ยวไปข้างนอกก็จะเห็นบริเวณริมหนองตูบนะคะ ข้างบนก็ลักษณะฝ้าก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้สีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ข้างหน้าก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ ให้ดูนะคะ
เอาไปไว้เอาไป